วิธีล้างไฟล์ขยะโทรศัพท์มือถือ Redmi เพิ่มพื้นที่มือถือเร็วขึ้น แตะที่การตั้งค่ามือถือ ต่อไปแตะที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ แตะพื้นที่เก็บข้อมูล ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราแตะแอปและข้อมูล ในคลิปจะทำให้ดูหนึ่งตัวอย่างนะครับ แตะแอปที่ต้องการล้างขยะ แตะล้างแคชเพื่อล้างขยะที่สะสมอยู่ในแอปนะครับ ถ้าขึ้นล้างแคชแอปตอนนี้แตะตกลง เสร็จแล้วให้เราแตะย้อนกลับ ให้เราทำการล้างแคชหรือล้างไฟล์ขยะทุกแอปเลยนะครับ ขั้นตอนที่สอง แตะที่เพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูล ระบบจะแนะนำเพื่อให้เราเพิ่มพื้นที่มือถือ ในตัวอย่างจะเข้าไปลบรูปภาพที่เป็นขยะนะครับ ให้เราแตะเลือกทั้งหมด เราสามารถเลือกทีละรายการก็ได้นะครับ ต่อไปให้เราแตะที่ลบที่เลือกไว้ แตะตกลงเพื่อยืนยันการลบ ลองใช้ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ทำดูนะครับ ทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ